ย้อนรอยประวัติอันน่าประทับใจของวันวาเลนไทน์ เทศกาลเฉลิมฉลองความรักที่หลายคนรอคอย เรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาของวันวาเลนไทน์ ว่าแท้จริงแล้ว วันวาเลนไทน์มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ EnigmaticView สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของการกำเนิดวันแห่งความรัก Valentine's Day ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน อยากขอให้ทุกคนช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันที่ใครๆหลายคนบอกว่าเป็นวันแห่งความรัก เดิมทีแล้วคือวันที่มีการจัดงานเฉลิมฉลองให้แก่ผู้ที่เสียสละชีวิตตนเองเพื่อพระเจ้า ซึ่งเขาคนนั้นมีชื่อว่าวาเลนไทน์ ตามตำนานมีนักบุญที่ชื่อวาเลนไทน์ถึงสามคน แล้วทั้งสามคนนี้ก็ล้วนเป็นผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อทำตามคำสอนของพระเจ้า เราจะยกเรื่องราวของเซนต์วาเลนไทน์มาเล่าให้ฟังกันสองคน ซึ่งเป็นสองคนที่มีเรื่องราวที่น่าจะเกี่ยวข้องกับความรักมากที่สุด การเสียสละชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนนั้นถูกตีความไปในเชิงความรัก ความโรแมนติก และทำให้วันนี้กลายเป็นวันแห่งความรักได้อย่างไร ตำนานของเซนต์วาเลนไทน์ที่มีการพูดถึงค่อนข้างมากคือ นักบุญวาเลนไทน์ผู้ศรัทธาในพระเจ้า ในช่วงสมัยที่ศาสนาคริสต์ยังไม่ได้ถูกยอมรับอย่างแพร่หลาย หน้าที่ของนักบวชคือการเผยแพร่คำสอนและศาสนา ซึ่งนักบุญวาเลนไทน์ก็ได้ทำหน้าที่ดังกล่าว จึงทำให้นักบุญวาเลนไทน์ถูกผู้พิพากษาแอสทิเรียสเรียกตัวไป เพื่อสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของวาเลนติทัส ซึ่งเป็นชื่อของวาเลนไทน์ในภาษาละติน โดยผู้พิพากษาแอสทิเรียสนั้นได้สงสัยในการมีอยู่ของพระเจ้า รวมถึงคำสอนต่างๆด้วย และเชื่อว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องงมงาย นักบุญวาเลนติทัสเผชิญหน้ากับบททดสอบอันยิ่งใหญ่จากผู้พิพากษาแอสทิเรียส นั่นคือการรักษาเด็กผู้หญิงตาบอด ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของผู้พิพากษา การทดสอบนี้เปรียบเสมือนการวัดใจว่าศรัทธาของนักบุญวาเลนติทัสมีพลังมากพอหรือไม่ ที่จะบดบังความศรัทธาในพระเจ้าของผู้พิพากษา นักบุญวาเลนติทัสตอบตกลงรับคำท้าทาย แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในศรัทธาที่มีต่อพระเจ้า เขารู้ดีว่าพระเจ้าทรงเมตตาและสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ นักบุญวาเลนติทัสแสดงออกถึงความศรัทธาอย่างแรงกล้าผ่านบทสวดมนต์ อ้อนวอนต่อพระเจ้าเพื่อขอพลังในการรักษาเด็กผู้หญิง เสียงสวดมนต์นั้นเปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์และความปรารถนาดี นักบุญวาเลนติทัสวางมือลงบนบริเวณตาของเด็กผู้หญิงอย่างเบามือ การสัมผัสนั้นเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความปรารถนาดี เขาต้องการปลดปล่อยเด็กผู้หญิงจากความทุกข์และมอบชีวิตใหม่ให้กับเธอ เด็กผู้หญิงสามารถมองเห็นได้ดังคนปกติ เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจและประทับใจให้แก่ผู้พิพากษาและผู้คนมากมาย เป็นการพิสูจน์ถึงพลังศรัทธาและปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง ผู้พิพากษาแอสเทเรียสยอมอ่อนข้อต่อนักบุญทันที เพราะเป็นสิ่งที่ผู้พิพากษาไม่คิดว่าจะได้เห็นและเกิดขึ้นจริงๆ หลังจากการรักษาเสร็จสิ้น นักบุญวาเลนติทัสจึงขอให้ผู้พิพากษาทำตามสิ่งที่เขาขอ ดังคำสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้าการรักษาตาของลูกบุญธรรมของเขาเป็นผลสำเร็จ ซึ่งสิ่งที่นักบุญวาเลนติทัสขอ คือให้ท่านผู้พิพากษาทำลายรูปบุคคลที่เคารพนับถือออกไปจากบ้านทั้งหมด หลังจากนั้นภายในสามวัน ผู้พิพากษาเข้ารับพิธีศีลจุ่ม รวมถึงต้องสวดมนต์กับพระผู้เป็นเจ้าด้วย ผู้พิพากษาก็ได้ยอมทำตามที่นักบุญวาเลนติทัสขอแต่โดยดี ไม่เพียงเท่านั้น เขายังสั่งปล่อยตัวผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ออกจากคุกทั้งหมด และยังให้คนในครอบครัว คนงานและคนรับใช้ภายในการดูแลของผู้พิพากษาจำนวนทั้งหมด สี่สิบสี่ คน เข้ารับพิธีศีลจุ่มและเปลี่ยนศาสนานับตั้งแต่นั้นมาอีกด้วย แม้จะรอดพ้นจากการทดสอบและการรักษาเด็กผู้หญิงตาบอดได้ แต่โชคชะตาของนักบุญวาเลนติทัสก็พลิกผัน เขาถูกจับเนื่องจากยังคงเผยแพร่ศาสนาคริสต์อย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความศรัทธาอันแรงกล้าของนักบุญวาเลนติทัสที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ แม้จะรู้ว่าการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในยุคนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและอันตราย นักบุญวาเลนติทัสถูกส่งตัวไปยังกรุงโรมเพื่อเข้าเฝ้าจักรพรรดิคลอดิอุสที่สอง จักรพรรดิผู้โหดร้ายและต่อต้านศาสนาคริสต์อย่างรุนแรง การเผชิญหน้าครั้งนี้เปรียบเสมือนการต่อสู้ระหว่างความเชื่อและอำนาจ ในตอนแรกคลอดิอุสรู้สึกประทับใจในตัวนักบุญวาเลนติทัส อาจจะเป็นเพราะความฉลาดหลักแหลมและความปราดเปรื่องของเขา นักบุญวาเลนติทัสจึงใช้โอกาสนี้ในการชักชวนคลอดิอุสให้เข้าศาสนาคริสต์ นักบุญวาเลนติทัสพยายามอธิบายหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ให้คลอดิอุสฟัง เขาหวังว่าจักรพรรดิจะเห็นถึงความดีงามของศาสนาคริสต์และเปลี่ยนใจเลิกต่อต้าน คลอดิอุสไม่เพียงแต่ปฏิเสธคำชักชวนของนักบุญวาเลนติทัสเท่านั้น แต่เขายังโกรธแค้นและไม่พอใจเป็นอย่างมาก จักรพรรดิสั่งให้ลงโทษนักบุญวาเลนติทัสอย่างรุนแรง เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างศาสนาคริสต์และจักรวรรดิโรมันในยุคนั้น ศาสนาคริสต์ถูกมองว่าเป็นลัทธิอันตรายต่อจักรวรรดิ แม้จะเผชิญหน้ากับจักรพรรดิผู้โหดร้าย นักบุญวาเลนติทัสก็ยืนหยัดต่อความเชื่อของเขาอย่างแน่วแน่ เขาไม่หวั่นเกรงต่ออำนาจ และพร้อมที่จะเผชิญกับบทลงโทษ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้จักยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคและอันตราย การเผชิญหน้าครั้งนี้ส่งผลต่อชีวิตนักบุญวาเลนติทัสอย่างมาก นำไปสู่บทสรุปอันน่าเศร้า นักบุญวาเลนติทัสถูกตัดศีรษะนอกประตูฟามิเนียน เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คศสองหกเก้า การตายของเขาสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับผู้คนมากมายที่ชื่นชมและศรัทธาในตัวเขา การตัดสินประหารชีวิตของนักบุญวาเลนติทัสโดยจักรพรรดิคลอดิอุสที่สอง เปรียบเสมือนบทสรุปอันน่าเศร้าของวีรบุรุษผู้เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและศรัทธา บทลงโทษนี้สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายของจักรพรรดิและความเกลียดชังต่อศาสนาคริสต์ ก่อนที่จะถูกประหาร นักบุญวาเลนติทัสได้เขียนจดหมายถึงลูกสาวของผู้พิพากษาแอสทีเรียส จดหมายฉบับนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความห่วงใยและกำลังใจ เขาลงท้ายจดหมายด้วยประโยคอันแสนโรแมนติกที่ว่า จากวาเลนไทน์ของคุณ จดหมายรักของวาเลนไทน์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความโรแมนติก เป็นจุดกำเนิดของวันวาเลนไทน์ เทศกาลเฉลิมฉลองความรักที่ผู้คนทั่วโลกต่างเฉลิมฉลองกันมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของนักบุญวาเลนติทัสได้รับการบันทึกในหนังสือ The Legenda Aurea of Jacob de Voragine หนังสือเล่มนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก ทำให้เรื่องราวของวาเลนไทน์เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เนื้อหาในหนังสืออาจจะมีการแต่งเติมเพิ่มเติมจากเรื่องจริง เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและดึงดูดผู้อ่าน นักบุญวาเลนติทัสถูกประหารชีวิตเพราะศรัทธาในศาสนาคริสต์ เขาต่อต้านอำนาจของจักรพรรดิและยืนหยัดในสิ่งที่เขาเชื่อแม้ต้องแลกด้วยชีวิต นักบุญวาเลนติทัสยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องศรัทธาของเขา เขาเป็นวีรบุรุษของศาสนาคริสต์ที่ผู้คนยกย่องและเคารพ เรื่องราวของนักบุญวาเลนติทัสยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จึงกลายเป็นวันแห่งความรัก ผู้คนทั่วโลกเฉลิมฉลองความรักด้วยการมอบดอกไม้ การ์ด ของขวัญและบอกรักกัน เรื่องราวของนักบุญวาเลนติทัสสอนให้เรารู้จักรักและเมตตาผู้อื่น เสียสละเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และศรัทธาในพลังของความดี อีกหนึ่งในตำนานที่เกี่ยวข้องกับความรักมากที่สุด คือในยุคของจักรพรรดิคลอดิอุสที่สอง เกิดสงครามขึ้น จักรพรรดิกังวลว่าจำนวนทหารจะไม่เพียงพอ จึงออกราชฎีกา ห้ามชายหนุ่มแต่งงาน ความเชื่อในยุคนั้นคือ ชายโสดมีศักยภาพในการเป็นทหารมากกว่าชายที่มีครอบครัว ราชฎีกานี้ขัดต่อเสรีภาพของผู้คน นักบุญวาเลนไทน์ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ เขาต่อต้านโดยการลักลอบจัดงานแต่งงานให้คู่รักในโบสถ์อย่างลับๆ เมื่อจักรพรรดิคลอดิอุสรู้เรื่องเข้า เขาโกรธมากและสั่งประหารชีวิตนักบุญวาเลนไทน์ นักบุญวาเลนไทน์ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาคำสอนของพระเจ้า และปกป้องเสรีภาพในการแต่งงาน นอกจากนั้น การที่คิวปิดกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความรักในวันวาเลนไทน์ ว่ากันว่านักบุญวาเลนไทน์สวมแหวนรูปคิวปิด คิวปิดจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักในวันวาเลนไทน์ ตำนานนักบุญวาเลนไทน์สะท้อนให้เห็นถึงพลังของความรัก ความกล้าหาญและความเสียสละ เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง จริงๆ แล้ววันวาเลนไทน์มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ วันเฉลิมฉลองนักบุญวาเลนไทน์ หรือที่รู้จักกันในนามวันนักบุญวาเลนไทน์ ซึ่งผู้ที่สถาปนาวันที่สำคัญนี้ก็คือ สมเด็จพระสันตะปาปาเกลาซิอุสที่หนึ่ง ในปีคศสี่เก้าหก โดยมีการเฉลิมฉลองในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เพื่อเป็นเกียรติแก่ชาวคริสต์ผู้พลีชีพ แต่ด้วยเรื่องราวตำนานที่เล่าต่อกันมา อาจจะเป็นเหตุผลเหล่านี้ที่ทำให้หลังจากนั้นในนวนิยายหลายๆเรื่อง ก็เขียนให้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันแห่งความรัก จึงกลายเป็นที่จดจำของผู้คนมากมาย ว่าวาเลนไทน์นั้นกลายเป็นวันแห่งความรัก ดอกกุหลาบและช็อกโกแลต ของขวัญแห่งรักในวันวาเลนไทน์มาจากไหน ดอกกุหลาบและช็อกโกแลต สองสัญลักษณ์ที่ขาดไม่ได้ในวันวาเลนไทน์ ต้นกำเนิดของการมอบของขวัญทั้งสองนี้ มาจากประเทศอังกฤษในยุควิกตอเรียน นิยายในยุคนั้นมักเขียนถึงชายหนุ่มที่จีบผู้หญิงด้วยช็อกโกแลตและดอกกุหลาบ ประเพณีนี้จึงค่อยๆแพร่หลายและกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในวันวาเลนไทน์ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ โรงงานแคดเบอรี่ในเบอร์มิงแฮม ประเทศอังกฤษ ต้องการเพิ่มยอดขายช็อกโกแลต จึงริเริ่มการทำช็อกโกแลตแพ็กเกจพิเศษสำหรับวาเลนไทน์ โดยการออกแบบเป็นรูปหัวใจ ไอเดียนี้ได้มาจากริชาร์ด ลูกชายของเจ้าของโรงงาน ผลลัพธ์คือ ยอดขายของช็อกโกแลตพุ่งสูงถึง สามสิบหก ล้านกล่องในปีนั้น ตั้งแต่นั้นมา ดอกกุหลาบและช็อกโกแลตจึงกลายเป็นไอเทมสำคัญในวันวาเลนไทน์ ผู้คนนิยมมอบให้กันเพื่อแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความปรารถนาดี ความหมายของของขวัญต่างๆ ดอกกุหลาบสื่อถึงความรักที่โรแมนติก ความหลงใหล และความสวยงาม ช็อกโกแลตสื่อถึงความหวาน ความสุข และความรื่นรมย์ ปัจจุบัน ดอกกุหลาบและช็อกโกแลตยังคงเป็นของขวัญยอดนิยมในวันวาเลนไทน์ ผู้คนเลือกมอบให้กันด้วยความหมายที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์และความรู้สึกที่มีต่อผู้รับ ยังมีของขวัญอื่นๆที่นิยมมอบให้ในวันวาเลนไทน์ เช่น การ์ด ของขวัญ ของแต่งบ้าน สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกและความตั้งใจของผู้ให้ มากกว่าราคาหรือประเภทของของขวัญ การมอบดอกไม้และช็อกโกแลต เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่สามารถทำร่วมกันเพื่อแสดงออกถึงความรัก ดอกกุหลาบและช็อกโกแลตมีบทบาทสำคัญในวันวาเลนไทน์ ต้นกำเนิดของการมอบของขวัญทั้งสองนี้มาจากยุควิกตอเรียน ผสมผสานกับกลยุทธ์ทางการตลาด กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ผู้คนทั่วโลกคุ้นเคย การเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์นั้นแพร่หลายไปหลายประเทศ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติแตกต่างกันออกไป วันนี้จะขอยกตัวอย่างมาให้ดูบางประเทศกันนะครับ เทศกาลวาเลนไทน์ในญี่ปุ่น ประเพณีที่ไม่เหมือนใคร เทศกาลวาเลนไทน์ในญี่ปุ่นเริ่มต้นในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยห้างอิเซตันริเริ่มขายช็อกโกแลตที่มีแพ็กเกจรูปหัวใจในวันวาเลนไทน์ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ผู้ผลิตช็อกโกแลตรายอื่นจึงเริ่มทำตาม ประเพณีปฏิบัติของญี่ปุ่นนั้น ผู้หญิงจะให้ช็อกโกแลตแก่ผู้ชายที่ทำงาน ในวันวาเลนไทน์ เชื่อกันว่าประเพณีนี้เกิดจากแคมเปญของโรงงานช็อกโกแลตที่ให้ความรู้ผิดๆในช่วงแรกๆที่วันวาเลนไทน์ริเริ่มเป็นที่นิยม ผู้หญิงจึงต้องให้ช็อกโกแลตกับเพื่อนร่วมงานผู้ชาย ผู้หญิงหลายคนรู้สึกกดดันจากเพื่อนร่วมงานผู้ชายที่รอช็อกโกแลต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รัฐบาลญี่ปุ่นจัดตั้งวันตอบรับ ตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนา ผู้ชายจะซื้อช็อกโกแลตตอบแทนผู้หญิง ผู้หญิงจะให้ช็อกโกแลตสองประเภทใหญ่ๆ ประเภทแรก โฮเมช็อกโก เป็นการเรียกช็อกโกแลตที่ฝ่ายหญิงจะให้ฝ่ายชายที่ตนเองชอบอยู่ รวมไปถึงภรรยาให้สามีด้วย ช็อกโกแลตที่ฝ่ายชายได้รับจะเป็นช็อกโกแลตที่มีราคาแพงอย่างดี หรือไม่ก็เป็นช็อกโกแลตที่ฝ่ายหญิงตั้งใจทำให้ ประเภทที่สอง กิริช็อกโก หรือเรียกง่ายๆว่าช็อกโกแลตตามมารยาท ซึ่งเหล่าชายหนุ่มที่ได้รับช็อกโกแลตประเภทนี้ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มหัวหน้า รุ่นพี่ รุ่นน้อง เพื่อน และคนในครอบครัวนั่นเอง และด้วยความที่เป็นช็อกโกแลตที่ให้ตามมารยาท เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีงาม ราคาของช็อกโกแลตที่มอบให้ ก็จะราคาถูกลงมาหน่อย ไม่ก็ราคาถูกลงมาเยอะเลยทีเดียว เทศกาลวาเลนไทน์ของญี่ปุ่นมีความแตกต่างจากประเทศอื่นๆ คือ ผู้หญิงเป็นฝ่ายให้ช็อกโกแลตก่อน มีวันตอบรับเพื่อให้ผู้ชายตอบแทน มีประเภทของช็อกโกแลตที่บ่งบอกความสัมพันธ์ เทศกาลวาเลนไทน์เป็นโอกาสให้แสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความปรารถนาดี เทศกาลวาเลนไทน์ในประเทศญี่ปุ่น เป็นเทศกาลที่สนุกสนาน ผู้คนแต่งตัวด้วยชุดสีชมพู ร้านค้าตกแต่งด้วยธีมสีชมพูและรูปหัวใจ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น การจับคู่ การประกวด เทศกาลวาเลนไทน์ในญี่ปุ่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่าง เทศกาลแห่งความรักในเกาหลีใต้ ในเกาหลีใต้มีความคล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่น โดยผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายให้ช็อกโกแลตกับผู้ชายที่ตนเองชอบในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันที่ สิบสี่ มีนาคม หรือวันไวท์เดย์ เป็นโอกาสให้ผู้ชายตอบแทนด้วยของขวัญ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของหวาน ลูกอม แต่ห้ามเป็นช็อกโกแลต ในวันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวัน Black Day สำหรับใครที่ไม่ได้รับของขวัญในสองวันแรก พวกเขาจะไปที่ร้านอาหารจีน และสั่งจาจังมยอนมากินเพื่อปลอบใจตัวเอง เปเปโร่เดย์ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คู่รักหนุ่มสาวจะให้ขนมเปเปโร่แก่กัน เลข สิบเอ็ด นั้นมีลักษณะคล้ายกับขนมเปเปโร่ การแสดงความรักในเกาหลีใต้ถือว่าสำคัญมาก จึงมีการกำหนดให้วันที่ สิบสี่ ของทุกเดือนเป็นวันแห่งความรัก โดยมีชื่อแตกต่างกันออกไปดังนี้ เดือนที่ หนึ่ง Candle Day เดือนที่ สอง Valentine Day เดือนที่ สาม White Day เดือนที่ สี่ Black Day เดือนที่ ห้า Rose Day เดือนที่ หก Kiss Day เดือนที่ เจ็ด Silver Day เดือนที่ แปด Green Day เดือนที่ เก้า Music Day เดือนที่ สิบ Wine Day เดือนที่ สิบเอ็ด Movie Day และเดือนที่ สิบสอง Hug Day และประเทศสุดท้ายประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการเฉลิมฉลองความรักมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในประเทศอินเดียในสมัยโบราณนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนประเทศอื่น คือในประเทศอินเดียมีผู้คนนับถือศาสนาฮินดูเป็นจำนวนมาก ซึ่งในศาสนาฮินดูนั้นก็จะมีเทพเจ้าด้านต่างๆมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือกามเทพ ในสมัยโบราณกามเทพเป็นหนึ่งในเทพที่มีคนนับถือค่อนข้างเยอะ กลุ่มคนเหล่านี้คือ กลุ่มอนุสาวรีย์คาจูราโฮ กลุ่มอนุสาวรีย์คาจูราโฮมีประเพณีปฏิบัติที่อาจจะค่อนข้างแตกต่าง อาจจะเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ หรือมีการปฏิบัติตามคัมภีร์กามสูตร แต่อย่างไรก็ตามประเพณีเหล่านี้ก็เริ่มจางหายไปในช่วงยุคกลาง เนื่องจากกามเทพนั้นอาจจะมีผู้ที่ศรัทธาน้อยลงอย่างมาก จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ประเทศอินเดียเริ่มมีวันวาเลนไทน์จริงๆ โดยมีอิทธิพลมาจากตะวันตกโดยเฉพาะช่อง เอ็ม ที วี ที่ฉายที่ประเทศอินเดีย จึงทำให้ผู้คนได้รับรู้การมีอยู่ของวันวาเลนไทน์ แต่หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยยอมรับวันวาเลนไทน์มากนัก ในปี สองพันสิบแปด มีการทำเซอร์เวย์เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ พบว่ามากกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนในอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดู อิสลาม และรวมถึงผู้คนที่นับถือศาสนาคริสต์ในประเทศอินเดีย ไม่อยากให้มีการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ จนถึงปัจจุบันผู้คนที่นับถือศาสนาฮินดูและอิสลามในอินเดีย ถือว่าวันวาเลนไทน์นั้นเป็นการทำให้ศาสนาของพวกเขาแปดเปื้อนจากวัฒนธรรมตะวันตก อย่างไรก็ตามก็ยังมีวัยรุ่นบางคนที่เฉลิมฉลองเทศกาลวันวาเลนไทน์ ไม่ว่าจะเป็นการให้ดอกไม้หรือช็อกโกแลต เหมือนที่เฉลิมฉลองในประเทศแถบตะวันตก นี่เป็นเพียงบางประเทศเท่านั้นที่ยกมาเล่า จริงๆแล้วยังมีอีกหลายประเทศที่วันวาเลนไทน์นั้นเป็นวันสำคัญ เช่น บราซิล โคลัมเบีย อัฟกานิสถาน บังกลาเทศ จีน อิหร่าน อิสราเอล เลบานอน มาเลเซีย ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ ฝรั่งเศส และอีกหลายประเทศทั่วโลก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ที่มาของเทศกาลแห่งความรักที่คู่รักหลายๆคนต่างรอคอย ความรักในวันวาเลนไทน์มากกว่าแค่ของขวัญ แต่เป็นการแสดงออกถึงความห่วงใย ความปรารถนาดี และความผูกพันที่มีต่อคนพิเศษ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้พวกคุณเข้าใจวันวาเลนไทน์มากขึ้นนะครับ EnigmaticView ขอร่วมเฉลิมฉลองวันแห่งความรักที่เต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำอันล้ำค่า หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับความเพลิดเพลิน และได้เกร็ดความรู้ไม่มากก็น้อย หากใครอยากฟังเรื่องอะไร request เข้ามาได้เลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กด Like กดแชร์ พูดคุยแนะนำติชมกันด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ถ้าใครดูจนจบคลิป ก็ขอให้สมหวังกับความรักที่ปรารถนานะครับ สวัสดีครับผม